สวัสดีครับผมสวัสดีครับพบกับ ผมดาวนะครับผมดาวนะครับผม ช่วงเช้าๆนะครับอากาศเย็นๆ อากาศเย็นๆวันนี้ ผมก็ โอ้เอาผ้า ปิดหน้าไว้ มัดหน้าอย่างนี้นะมาพี่น้องยังเหมือนกับจะไปทำสวนเลย เหมือนจะไปทำสวนทำไร่เลย ครับผม ครับผม ในการแต่งตัวก็ ประมาณนี้ครับผม แต่งตัวมาทำงาน อ่ะ กลับหน้ากล้องพาพี่น้องดูกล้วยดู อ่าบ่อ นี่ครับผม ยังไม่ได้รดน้ำเลย พี่น้องดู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 ผมจะพาดูอ่ะแม่อุทัยทีวีนะครับผม นี่ อ่ะอ่ะอ่ะ สามตัว สามสี่ตัว โอ้ เป็นเจ้าประจำนะพี่น้อง คางคกครับพี่น้องผมทำไว้อย่างเงี้ยก็ มีเขานี่แหละมาอยู่ กบมันไม่มาอยู่แล้วครับพี่น้อง อ่ะ นี่ก็พามาดูกล้วยทีนี้ น้องเอ้ยกล้วยปลูกเล่นๆก็ได้กินจริงๆตัดไปกินเครือหนึ่งแล้วพี่น้อง น้องปลูกเองนี่ ปลูกเล่นๆครับผม เอาหน่อเล็กๆเองเท่า อ่าคืบนี่แหละ อ่า เอาปลูกไว้ ปลูกเล่นๆน่ะได้กินจริงๆพี่น้องดู ออกลูก นี่นี่อีกเครือหนึ่งครับพี่น้อง นี่ก็ออกอีกนะ สามเครือ อันนี้ขนาดขนาดผมเหมือนขุดหน่อเขาออกไง ขุดออกเป็นสิบหน่อแล้วพี่น้อง อ่าให้ ให้เจ้านายไปปลูก อ่ามันเป็นกล้วยสายพันธุ์ที่ว่า อ่ากล้วยสายน้ำผึ้งหรือเปล่าไม่รู้หวานหวานพี่น้องปวก ปอกไอ้ว่างไว้ในมดขึ้นเลย นี่ครับผม ลูกเขาเต็มนี่ดี นะครับผม แวบแวบนะครับผม เดี๋ยวไหมพี่น้อง เดี๋ยวเนาะ ครับผม บรรยากาศเออแล้วก็มี ลูกอันนี้ก็ออกดอกอะไรพี่น้อง มาดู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 ช่วยกันนะพี่น้อง อ่าบางท่านก็คงจะรู้จักเนาะ ถ้าเป็นคนบ้านนอก ก็คงจะพอรู้จักหมักถั่วแห่นะครับผมหมักถั่วแห่ อ่าก็จะออกลูก ออกลูกแล้วครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลูกเขาอยู่ไหนอ่ะ อ่านี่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  นี่นะครับผม นี่นะครับลูกเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ก็กินกับ อ่าน้ำพริก หรือว่าตำเมี่ยงนะครับผม ตำเมี่ยง นะครับออกเยอะเลยครับพี่น้อง นี่ครับผม ที่ปลูกอะไรก็ได้กินหมดเนาะ อันนี้ก็ผมปลูกเองนะพี่น้อง ผมปลูกไว้ปลูกทิ้งๆไว้ เออ มันถึงวันมันก็ได้กินเองอะเนาะ โอ้ดอกเพียบเลย ออนไลน์พี่น้องเลย เดี๋ยวต่อไปก็คงเป็นต้นมะขามนี่นะนี่ ต้นมะขามนี่ก็ผมปลูกอย่างนี้ แล้วก็เป็นหมากอย่างนี้ผมว่านี่ แล้วก็มีต้นมะยมนะครับผม ไม่อยู่เฉยๆเลยผม ชอบปลูกพี่น้องเอ้ย นี่ครับผมสวยๆต้นมะยมผม นี่ครับผมทำโคนไว้ประมาณนี้ หน้าป้อม นู่นอีกต้นหนึ่ง หน้า บริเวณหน้าศาล ครับผม วันนี้ ฟ้าใส อากาศเย็น <coughs> วันๆก็มีผมคนเดียวนี่แหละพี่น้อง อยู่ นี่ ที่กว้างๆ อยู่คนเดียวนี่แหละ บาง บางคืนก็เหงาวังเวง แต่ผมก็ดีหน่อยที่ผม มีเสียงเพลงครับพี่น้องแล้วก็มีพี่น้อง ทาง YouTube เหงาๆหน่อยก็ไปหาเพื่อน ไปช่องนู้นช่องนี้ไปหาพี่สาวพี่ชาย ก็ พอคลายเครียดไปได้ เรามันคนแก่หน่อยแล้วเนาะ บางวันก็แต่งเพลง วันไหนแต่งเพลงก็ไม่ค่อยเหงาเท่าไหร่นะพี่น้อง อารมณ์มันไปอยู่กับเพลง ครับผม ช่วงนี้ก็มีอยู่สองผลงานเพลงใหม่ๆนะครับผมออก กำลังที่จะออกมา กำลัง อมองหามิวสิกอยู่ หาหน้าตา ผู้สาวสวยๆนะแต่ว่าไม่รู้จะหาได้หรือเปล่าอันนี้ก็ ก็ ต้องติดตามดูครับผม ยัง สองเพลงครับผม ก็มีเพลง หลงมนสาวงาม กับ เมาเบียร์เสียตัวนะครับผม ก็มีสองเพลงเนี่ยนะครับผม ช่วงนี้น้องดาวกำลังทำอยู่ แจ้งว่าอาจารย์ท่าน ประกอบดนตรี ให้เสร็จแล้วเหรอครับผมก็เหลือแต่ ประกอบภาพ ประกอบภาพเสร็จก็ จะได้ปล่อยออกให้พี่น้องได้ รับชมรับฟังกันเนาะ ตอนนี้กำลังมองหาอยู่ไม่ไม่รู้จะได้สาว สาวจังหวัดไหน น้องเอ้ย อ่าเพลงอะไร เพลงล่าสุดอ้ายขอกอดแน่ก็ไปได้นู้นครับไปได้น้องอ่า คุณน้องอลิสานะครับผมอยู่ ต่างประเทศนู่นนะ ท่านก็ ส่งภาพมาให้ให้ประกอบ อ่าก็ขอบขอบคุณน้องสาว เป็นอย่างสูงนะครับสำหรับภาพสวยๆ เอามาฝากไว้ นะครับผม ทางกับผมก็ยังไม่มี ค่าขนมนมเนยไม่มีค่าตอบแทนอะไรให้อยู่เพราะเนื่องจากว่าตัวเองยัง ยัง ยังไม่มีรายได้นะครับพี่น้องถ้ามีรายได้ก็จะ ไม่ลืมน้องเขาหรอกครับผม ก็จะตอบแทนทีหลังครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะมา สองเพลงล่าสุดกำลังทำอยู่ครับผม คาดว่าอาจจะเป็นสิ้นสิ้นเดือน หน้านี้แหละ คงจะ แล้วเสร็จทั้งสองเพลง นะครับผม ทั้งไอ้ หลงมนสาวงามและก็ไอ้ เสีย ไอ้ไอ้เมาเบียร์เสียตัวครับผม ก็ เป็นเนื้อเพลงที่ หยิกแก้มหยอกเพลงหนึ่งเพลงหนึ่งก็ เนื้อหาสาระดีเลยแหละครับผมก็ ชื่นชมนะครับผมออกแนวชื่นชมนะครับผม แต่ก็สนุกนะผมฟังดนตรีแล้วออกแนวหมอลำครับผม รับรองครับผมสองสองผลงานเพลงนี้ออกมา รับรองถูกถูกใจนะครับผม ไม่มากก็น้อยนะครับผม ขนาด ขนาดผมเนี่ยเป็นเจ้าของเพลงนะเปิดเปิดขึ้นมาที่ไรขาสั่นเลยพี่น้องขาขาสั่นตึ๊กตึ๊กตึ๊กเลยอยากจะเต้นอยากจะออกมือเขานะผมก็ออกชอบออกมือไง เออผมชอบเต้นนะ จังหวะดีดี ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณพี่สาวพี่ชาย ผู้ที่แวะเข้ามาเอานิ้วสวยๆ จิ้มกดไลค์ให้น้องดาวนะครับผม ขอบคุณนะครับ